ครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วในช่อง DD Galaxy Phone วันนี้ก็จะมาสอนย้าย Facebook จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะ กรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้ ก็จะมาสอนย้ายนะว่าทำยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่ ส่วนนี้เครื่องเก่าเฟซเครื่องเก่าแต่จำรหัสไม่ได้นะทุกคน ขั้นแรกก็มาที่ขีด3ขีด ฟันเฟืองตัวนี้เข้าไปการตั้งค่าฟันเฟือง กดเข้าไป ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว กดตกลงเข้าไป ปึ๊บเข้าไปหน้าแรกเลย แล้วไปที่ รายละเอียดความเป็นส่วนตัว มันจะมีเบอร์มีเมลนี้ทุกคนเข้าไปแล้วไปดูเบอร์ตรงนี้แล้วทีนี้มาที่เครื่องใหม่ เข้าเฟซเครื่องใหม่โหลดเครื่องใหม่มา แล้วกดไปที่ลืมรหัสผ่าน ลืมรหัสใช่หรือไม่แล้วกดไปว่าลืมรหัส ลืมรหัสไปมันจะให้ใส่เบอร์ อันนี้ไม่ใส่ ให้ใส่เบอร์แล้วก็ใส่เบอร์เครื่อง ตัวเดิมนี้ใส่เข้าไปกรอกเข้าไปตัวนี้ กรอกเบอร์เข้าไปเลย แล้วก็ค้นหาดำเนินการต่อ อันนี้ก็เราก็ดูว่าเป็น Facebook ของเราไหมถ้าใช่เราก็ ดูว่าเราจะเอายืนยันตัวตนแบบไหนมันก็มีหลายวิธีแบบวิธีแบบ โทรเข้าแบบไม่รับสายนะแล้วก็มีส่งทางเมลแล้วก็ส่งทาง Facebook อีกเครื่องที่ใช้งานอยู่ แล้วก็จะสมัครทาง Facebook นะส่งข้อความไปแจ้งเตือนไปทาง Facebook เครื่องเดิม เนี่ยมันก็จะส่งมาเครื่องเดิม เราก็ไปเอารหัสเห็นไหมเนี่ยมันก็เตือนมาละแล้วก็รหัส6ตัวนี้มาใส่ตัวเครื่องใหม่ เพื่อเป็นการ รีเซ็ตรหัสใหม่เราก็สามารถทำรหัสใหม่ รอทุกคน เป็นที่เน็ตอาจจะช้านิดนึงนี่เข้าได้แล้ว ก็ดำเนินด้วยภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะเปลี่ยนรหัสก็ได้แต่ผมไม่เปลี่ยนผมจะข้ามไปเลย แล้วก็กดบันทึก กดบันทึกกดข้ามไปเลย
อย่างเราไม่ใช่คนเหรอวะ ว่ายืนยันไม่ผ่าน
กดข้ามไปเลยนี่ก็ดู ว่ามาหรือเปล่า โอเคทุกคนมาเรียบร้อย แล้วก็เข้า Messenger Messenger นี่ก็ต้องอัปเดตก่อน แต่ตัวนี้ผมน่าจะอัปเดตแล้วนะก็กดเปิดไปเลย ทำไม กดเปิดเลยทุกคน ก็กดออกก่อนนะทุกคนออกแล้วเข้าทางเฟซใหม่ เข้าเฟซแล้วกดมา Messenger ใหม่ Messenger ถึงจะมานะเข้าเฟซไป Messenger รอทุกคนรอเนี่ยมาละกดบันทึกเลย เราก็ดูว่าใส่ Messenger อันเดียวกันหรือเปล่า ข้ามไปก่อนนะทุกคนอันนี้มันก็ ให้ซิงค์รหัสเดิม เรากดข้ามไปก่อน ทุกคนมาละ เนี่ย เฟซเดิม Messenger เดิมแบบลืมรหัสแก้ไขได้เปลี่ยนรหัสได้ วันนี้ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เรียบร้อยละไปละทุกคนบ๊ายบาย